ค่า Lux ค่า LX ดูนะครับ ตอนนี้ 127 501 แต่ถ้าสว่างไม่พอ คือถ้าไม่ต่ำกว่า 500 ก็โอเค นะฮะ 695 คือในกรณีที่จำเป็นต้องใช้ความสว่างมาก ทำโต๊ะหมดไป1วันปวดหลังมาก เจ้านี่คือโอเมก้านะฮะ ตระกูล coaxial ในรหัส 8520 ตัวนี้เป็นตัวหญิงนะฮะ ตัวผู้หญิง นะฮะ ตำนานกลไกม้าสามขา นะฮะ คลิปที่ผมเคยทำ coaxial ม้าสามขามัน โดนแบนไปแล้วช่องนั้น เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ เจ้านี่คือกลไกม้าสามขา แล้วก็สกรูโรเตอร์หลบด้านใน เห็นไหมครับ ถ้าเจอช่างที่มีประสบการณ์ก็งัดพังกระจาย นะฮะ มันไม่มีสกรูให้หมุน เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะเลือกมาให้ดูนะฮะ ก็คือเป็นกลไกม้าสามขา เจ้านี่คือโอเมก้าแท้นะครับ แล้วก็ เป็น coaxial จริงๆ อันนี้เป็นกล้องใหม่นะครับ ก็ถือว่าชัดใช้ได้เลย จัดโต๊ะใหม่ด้วย เห็นนะ balance wind มี stud ชัดเจน จริงๆเมื่อวานมีทำต้นคลิปไปละ แต่ทีนี้มันภาพมันมืดๆ ก็เลยตัดสินใจทำใหม่ดีกว่า นะฮะ นั่งทำโต๊ะอยู่2วันวันกว่านะฮะ เข้าที่เข้าทาง เสริมชั้นวางเป็น3ชั้นนะฮะ เพราะว่าของมันเยอะมาก ก็กระจายให้มันมองง่าย ให้มันหยิบจับง่าย บางทีก็เก็บจนลืม มันไปซ้อนๆกันเยอะเกินไป เก็บจนลืม หาไม่เจอ นะฮะ coaxial เป็นกลไกลิขสิทธิ์ของโอเมก้านะฮะ แล้วก็เป็น ด้วยเอกลักษณ์ของกลไก coaxial ใบ balance wind ก็จะเป็นสีดำ เป็นสีดำคล้ายๆเซรามิก นะฮะ แต่มันคือเหล็ก นะฮะ เป็นเหล็กมวลเบา นะฮะ balance wind mainspring เป็นสีดำ อันนี้ไม่ได้แปะเพจเรา อันนี้ mainspring จริงๆ ว่าตัวนี้มันตัวแท้ นะฮะ มันไม่เหมือนพวก Omega Ref นะฮะ Omega Ref มันเป็นตัว แปะเพจหลอก นะฮะ จากที่ผมหมุนตรงนี้ จะมีอาการ คล้ายๆไขตั้งแข็ง นะฮะ นาฬิกาแกใช้มาเกิน9ปี นะฮะ 150 เมตรกันน้ำหน้าลายผ้า mark dial เป็นเพชรเบ้าเล็ก นะฮะ เรามาแกะดูกันดีกว่า เดี๋ยวจะทำการขัดสายพี่เขาด้วย อันนี้คือสาย ก็คือพี่เขาซื้อมาใช้งานปกตินี่แหละ ก็ใส่มาเดี๋ยวจะไปขัดอ๋อแล้วเมื่อกี้ได้สตาร์บัคมาเรือนหนึ่ง ได้สตาร์บัคมาเรือนหนึ่งเดี๋ยวจะขัดลงพร้อมกันเลย ขัดลงไปพร้อมกัน นะฮะ ซื้อสตาร์บัคมาเรือนหนึ่ง นะฮะ สภาพก็โดยรวมก็สวยอยู่ นะฮะ ถ้าดูจากที่สาย นี่ ก็ผ่านการใช้งานจริงเช่นเดียวกัน นะฮะเดี๋ยวจะเอาไปขัดด้วยกันเลย เก็บท้องบานพับ ท้องบานพับก็จะมีขนแมว นะฮะ ก่อนๆก็มี user ที่เป็นสมาชิกในกลุ่มแกก็ได้คุยฟังผมคุยแล้วผมก็บอกว่าเวลาเบิกใหม่เนี่ย ลายเส้น layer เนี่ย มันจะขัดมือทำลำบากขัดมือแล้วเส้นมันจะล้ม นะฮะขัดมือเส้นมันจะล้ม ถ้าจะขัดให้ได้เส้นอย่างนี้ก็คือต้องมีเครื่องเข้ามุมเครื่องตีองศาลูดปาด ลูดปาดผมซื้อเครื่องมาแล้วแต่ผมยังไม่ว่างตั้งแท่นนะฮะพอดีมันยุ่งยุ่ง ผมซื้อมาตั้ง3มุมเลย กระดาษทรายยังไม่ได้ไล่เบอร์แต่ว่าไอตัวเครื่องอะซื้อมาหมดแล้วแต่ยังไม่ว่างยึดแท่นเลย ยังนึกไม่ออกว่าจะวางไว้ตรงไหนเรื่องบ้านมันรกเนี่ย นะ ไอตู้ยิงทรายผมซื้อมาจนป่านนี้ผมยังไม่ว่างลองเลย คือเครื่องมือผมเป็นคนชอบซื้อผมเป็นคนชอบทำเองอะไรเองหมดแต่ปัญหาคือบางที ด้วยภารกิจในแต่ละวันผมงานมันค่อนข้างเยอะบางทีผมก็ไม่ค่อยมีเวลาจะนั่งเล่นเท่าไหร่ นะฮะ โอเคผมตัดแค่นี้แหละ